สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ นะคะ วันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวอีกเช่นเดิม ในการทำนายดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คลิปนี้คือดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุลนั่นเองนะคะ แม่หมอขอแบ่งเป็นสอง part ด้วยกัน คือดวงความรักของคนโสด และดวงความรักของคนที่มีคู่ หรือแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ และไพ่สิบใบจะสื่ออะไรกับแม่หมอบ้างในเรื่องงานเงิน สุขภาพหรือด้านอื่นๆนะคะ ขอให้ออกมากับหน้าไพ่สิบใบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปโหลดดวงประจำลัคนาราศีของท่านนะคะ และใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักช่องช่องแชท inbox มาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันนะคะ วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มเปิดไพ่นะคะ อันนี้จะเริ่มจากคนลัคนาราศีตุลที่มีคู่แต่งงานมีครอบครัวแล้วกันก่อนนะคะ ดูซิว่าไพ่อยากจะสื่ออะไรบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเองเนี่ยโดนอิทธิพลของดาวมฤตยูนะคะ ที่เล็งลัคนามาตลอดนะคะ เจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ แต่นางจะย้ายออกแล้วนะคะ นางจะย้ายออกในช่วงเดือนกรกฎาคมหกหกนี้นะคะ จึงทำให้ชาวตุลเนี่ยที่ผ่านมาความรักยังดูเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ หรือความรักยังดูลงหลักปักฐานกับใครสักคนไม่ได้นะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวมฤตยูนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนายกันในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวแบ่งเป็นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์กันก่อนเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเองในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะคะ เปิดหัวมาเนี่ยเรื่องเงินเด่นมากกด เอ ที เอ็ม กันมาเลยทีเดียวนะคะ คือเรียกได้ว่าชาวตุลในเดือนนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะในช่วงต้นต้นเดือนแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงตรุษจีนด้วยนะคะ จึงทำให้การเงินอาจจะต้องมีรายจ่ายพลุงพลังนะคะ อีรุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะ บางทีคุณอาจจะต้องตัดรายจ่ายบางอย่าง หรือช้อยบางช้อย หรือรายจ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็นออกไปบ้างนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะตึงมือในเรื่องของการเงินได้นะคะ ในช่วงต้นสัปดาห์แบบนี้ ส่วนเรื่องของความรักนั้นก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีในเรื่องของการเงินหรือการอยู่อาศัยภาระความรับผิดชอบร่วมกันนะคะ บางคนเนี่ยในเดือนนี้อาจจะมีแผนในเรื่องของงานพิธีรีตองค่อนข้างเยอะ งานสังคมหรือบางคนอาจจะวางแผนในเรื่องของการแต่งงงแต่งงานมั่นหมาย ซื้อบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการรีโนเวทที่อยู่อาศัยรีโนเวทหน้าร้านต่างๆนานานะคะ จึงทำให้รายจ่าย ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง ส่วนปัญหาความรักของคุณนั้นก็ยังมีรบกวนคุณตลอดทั้งต้นเดือนเลยนะคะ จะเป็นปัญหาในเรื่องเก่าๆ ปัญหาทะเลาะขัดแย้งในเรื่องเดิมๆ แต่ความสัมพันธ์นั้นจะเป็นลักษณะของสามวันดี สี่วันไข้นะคะ เรื่องใดก็ตามที่มันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ อย่าหยิบยกขึ้นมาพูด ทำให้มันเป็นประเด็นหรือทำให้มันเป็นปัญหานะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วคุณอาจจะ มีการทะเลาะหรือขัดแย้งกันบ่อย หรือร่วมมือจะทำอะไรร่วมกัน วางแผนจะทำอะไรร่วมกัน ก็มักจะมีปัญหาให้ทะเลาะขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ชาวตุลลองแก้เคล็ดด้วยการที่จะเสียเงินไปกับเรื่องของการรีโนเวทบ้าน ที่อยู่อาศัยตกแต่งโดยเฉพาะบริเวณช่วงห้องน้ำ ห้องครัว หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบน้ำในบ้านนะคะ ลองใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องพวกนี้ดู ก็จะช่วยแก้เคล็ดการเสียเงินไปกับเรื่องอื่นๆ หรือช่วยแก้เคล็ดในเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกับคนรักได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันด้วยนะคะ ทั้งในต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศนะคะ การเดินทางมีค่อนข้างจะบ่อย บางทีการอยู่ร่วมบ้านเดียวกันแล้วทะเลาะกัน การเดินทางหรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่ ทำเลใหม่ๆก็จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคุณได้นั่นเองนะคะ ประเด็นในช่วงต้นเดือนให้ระวังปัญหาเก่าๆ เรื่องเก่าๆ หรือภาระรายจ่ายหนี้สิน เรื่องของการเงินทำให้ชีวิตคู่มีปัญหาได้นะคะ ต่อมาในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ความรักหรือความสัมพันธ์จะกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่วางแผนจะมีลูกมีบุตรมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะคะ หรือครอบครัวของคุณการเดินทางไปหาครอบครัวบุตรหลานบริวารลูกหลานจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมาปรับความเข้าใจกันได้มากขึ้นนะคะ คุณจะมีคนมาแอบชอบแอบหมายปองอยู่ด้วยนะคะ หรือตัวแฟนคุณจะมีคนเข้ามาแอบชอบแอบหมายปอง แต่คนคนนั้นจะเป็นคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้ว ระวังในเรื่องของรักซ้อนหรือการพาใครเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะรู้สึกว่าคนคนเดียวนั้นมันเติมไม่เต็มนะคะ ชาวตุลอาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่คุณอยู่ด้วย เอ๊ะ เขาใช่หรือเปล่า เขาใช่คู่เราหรือเปล่า หรือมีความรู้สึกอยากจะเปิดตัวเปิดใจรับใครใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะมีความลังเลใจ และรู้สึกว่าคนที่คุณรักหรือแฟน หรือคนที่คุณคบหาดูใจอยู่นั้น เขาอาจจะเติมเต็มบางอย่างให้คุณไม่ได้นะคะ หรือในบางช่วงเวลาอาจจะมีช่วง timing ที่ห่างกันไปบ้าง อยู่บ้านเดียวกันก็เหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ชาวตุลเนี่ยเขาชอบการเซอร์ไพรส์หรือชอบพวกเครื่องประดับจิวเวลรี่ของแพงของแบรนด์เนมหรือของเซอร์ไพรส์ของที่มันมีราคานะคะ หรือทำเซอร์ไพรส์เขามีดอกมงดอกไม้อะไรนิดหน่อยนะคะ เวลาที่ทะเลาะกันเนี่ย ไม่ต้องถามว่าเป็นอะไรนะคะ แต่เซอร์ไพรส์ด้วยของหรือโอนเงินเข้าบัญชีนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ แฟนหรือคนรักของคุณกลับมาคืนดีกับคุณหายวันหายคืนเลยทีเดียวนะคะ ระมัดระวังเรื่องของบริวารด้วยนะคะ บริวารบุตรหลานในบ้านหรือคนในครอบครัวอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีปัญหา บางทีการต้องแบกรับภาระความรับผิดชอบของคนอื่นมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้มันมีปัญหาเหมือนกันนะคะ หรือในบางคู่เนี่ย อาจจะมีแฟนหรือมีคู่ที่เขามีลูกติด เคยมีครอบครัวมาก่อน ก็ระมัดระวังความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็อาจจะย้อนกลับมาทำให้เคลียร์กันไม่ลงตัวหรือเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องคนเรื่องบริวารเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ แต่ในเรื่องงานปังมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะในช่วงท้ายเดือนนะคะ แต่งานอาจจะค่อนข้างที่จะยุ่ง และก็ล้นมือสักนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่มีบุตรบริวารหรือคนใต้บังคับบัญชา คุณอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่การเหนื่อยในครั้งนี้อาจจะนำผลสำเร็จหรือความสำเร็จที่ชื่นมื่นกลับมาได้นะคะ แสดงว่าในช่วงปลายเดือนการงานนั้นค่อนข้างที่จะปังโฟกัสไปที่เรื่องของงาน หรือความสำเร็จหรือเป้าหมายในเรื่องของงานจะทำให้คุณนั้น success ได้นะจ๊ะ และต่อมานะคะ ขอพลังงานไพ่ห้าใบให้ชาวลัคนาราศีตุลที่โสดนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ชาวตุลที่โสดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็เหมาะกับการยังโสดต่อไป เพราะคุณนั้นอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่เหมาะหรือแมทกับคุณนะคะ หรือคุณมีความรู้สึกว่าบางคนที่เข้ามา ฐานะการงานนั้นอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตคุณนะคะ หรือการที่มีใครเข้ามานั้นอาจจะตกเป็นขี้ปากหรือที่จับผิดหมายตาหมายปองของคนอื่นเขานะคะ และในเดือนนี้ชาวตุลเองนั้นอาจจะค่อนข้างเดินทางค่อนข้างบ่อยและมีปัญหาในเรื่องของการเงิน สุขภาพหรืออุบัติเหตุต่างๆนานาเกิดขึ้นนะคะ ทำอะไรก็ตามแต่ระมัดระวังตัวสักนิดนึง เพราะคุณอาจจะมีเกณฑ์เสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกนินทา หรือบางทีการมีใครเข้ามาจีบมาชอบคุณ คุณก็อาจจะไม่ได้เล่นด้วยหรอก แต่คนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นที่หมายตาหมายปองของคนอื่น ก็อาจจะเจอข้อคอรหาหรือเรื่องของการหึงหวง จับผิดจุกจิกเป็นขี้ปากถูกนินทาได้นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายสักนิดนึงเงินค่อนข้างที่จะตึงมือแล้วก็มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะในเรื่องของการเดินทางสุขภาพ หรือรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่นการเดินทางนะคะ แต่ชาวตุลที่มีแฟนเป็นสายฝอถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะ แต่ถ้ามีแฟนเป็นชาวไทยด้วยกันหรือคนใกล้เคียงนั้นอาจจะค่อนข้างปัญหาเยอะสักนิดนึง หรือคนที่เข้ามานั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้มีความสุขการอยู่คนเดียวนั้นมีความสุขมากกว่านั่นเองนะคะ และระวังสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายสักนิดนึง โดยเฉพาะสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตา ภูมิแพ้ แพ้อากาศ แพ้ฝุ่น และสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหลับในนอนน้อย ระบบปอดหลอดลมภูมิแพ้ ระบบทางเดินหายใจต้องระวังให้มากๆนะคะ และ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางสักนิดหนึ่งในบ้านเรือนนะคะ ใครที่ไปติดสินบนอะไรเอาไว้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางทวงคืนให้ไปแก้ซะ ถ้าจำไม่ได้จุดธูปสิบหกดอก ดูใน Google ถึงวิธีการแก้ไขก็จะช่วยทำให้เรื่องที่มันติดติดขัดขัดแบบแปลกๆนั้นเบาบางลงได้นะคะ ความรักยังไม่โดดเด่นนะคะ ในเดือนนี้ความรักยังไม่โดดเด่น โฟกัสไปที่เรื่องของการหาเงินและดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพให้มากๆ เพราะลัคนาราศีตุลเองนะคะ โดยเฉพาะคนโสดนั้นมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ระวังเรื่องของโอไมครอนหรือโควิดด้วยช่วงนี้กำลังระบาดมากๆเลยทีเดียวนะคะ และขอสรุปไพ่สามใบให้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ชาวตุลเองนะคะ สรุปเดือนสรุปดวงในช่วงกุมภาพันธ์เรื่องของงานค่อนข้างที่จะมีความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะใครที่วางแผนจะขยับขยายต่อเติมหน้าร้านรีโนเวทร้าน หรือเริ่มลงทุนก่อร่างสร้างตัวอะไรใหม่ๆ สามารถทำได้เลยนะคะ ถือได้ว่ามีความสำเร็จแล้วก็ปังมากๆเลยในเรื่องของงาน ใครที่รอคอยการเรียกสัมภาษณ์ หรือรอคอยงานใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้รับงานใหม่นะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยทีเดียว จะมาจากเพศหญิงผิวขาวนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผม แฟชั่นความงามการถูกหยิบยืม หรือใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการรีโนเวทซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย รีโนเวทหน้าร้านหรือบางคนต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการลงทุนนั่นเอง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดจะมีคนเข้ามาดามอกดามใจพูดคุยจากเรื่องของงานนะคะ แต่ความสัมพันธ์นั้นก็ยังไม่ได้พัฒนาหรือคืบหน้าไปไหน เป็นเพียงความสัมพันธ์ที่รักเขาข้างเดียวเขารักเราข้างเดียว หรืออาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ใช่นั่นเองนะคะ ส่วนชาวตุลที่แต่งงานมีครอบครัวอยู่แล้ว ความรักนั้นยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีถึงจะถึงแม้จะมีการทะเลาะแง่งอนกันบ้างนะคะ แต่ในเรื่องของงาน การร่วมหุ้นลงทุนทำอะไรร่วมกันซื้อบ้านซื้อรถผ่อนบ้านผ่อนรถร่วมกันยังเป็นเหตุผลที่คุณนั้นยังจะต้องดำเนินสถานภาพการเป็นแฟนหรือคนรักกันต่อไปนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนั้นระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวข้องกับเรื่องของภูมิแพ้น้ำหนักตัว ช่วงนี้ชาวตุลอาจจะ enjoy eating ไปสักนิดหนึ่งนะคะ ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น และระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อ ข้อนิ้ว ข้อมือ ข้อแขน และระบบการทรงตัวด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน รายจ่ายจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านรถการลงทุน แต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้ทำให้ชาวตุลลำบากแต่อย่างใดนะคะ ถือได้ว่าหาโอกาสนะคะ ชาวตุลเนี่ยให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกระเบื้องอิฐหินดินปูนการขนทรายเข้าวัด หรือหาโอกาสไปสักการะศาลหลักเมืองหรือวัดพระแก้วมรกตจะหนุนดวงในเรื่องของการงานและกัลยาณมิตรที่ดีตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าเป็นการทำนายดวงแบบภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่ที่พื้นดวงและดาวตั้งรับของแต่ละท่านนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถทักช่องแชท inbox มาได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องวีด้าทารอทนายนายให้แม่หมอด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปโหลดดวงสำคัญสำคัญนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ